ข้อความจากอันนูนากิ เรื่องภูมิศาสตร์ สวัสดีมนุษย์ เราเป็นชนเผ่าโบราณอันนูนากิ ที่กลับมาอีกครั้งผ่านช่องทางนี้ เนื่องจากเรารู้สึกว่าจำเป็นต้องสื่อสารกับมนุษยชาติอีกครั้ง เราคือผู้ที่สร้างเผ่าพันธุ์มนุษย์เมื่อนานมาแล้ว ตอนนี้คุณจำไม่ได้แล้วว่าคุณนั้นไร้ที่ติแค่ไหน และชีวิตของคุณในอาณาจักรที่สูงกว่านั้น คุณคือพระเจ้าผู้ที่ไม่แก่เลย และคุณก็ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บใดๆ และมีชีวิตอยู่นับพันปี แต่ทุกวันนี้คุณอยู่บนโลกเพียงช่วงเวลาสั้นๆ ก่อนที่คุณนั้นจะถูกบังคับให้ออกจากร่างกายมนุษย์ การใช้ชีวิตในรูปแบบสามมิตินั้น ไม่คุ้มค่าและไม่เป็นที่น่าพอใจนัก ประวัติศาสตร์ของโลกแม่ธรณีหรือโลกไกอา เปลี่ยนแปลงไปหลายครั้ง โดยไม่มีใครรู้ ว่าเมื่อก่อนนี้เกิดอะไรขึ้นและเหตุใดมนุษยชาติจึงได้อ่อนแอมาก คุณโจมตีเราโดยบอกว่าเรานั้นชั่วร้ายแค่ไหน และมันห่างไกลจากความจริง ในความจริงแล้วเราเป็นอิสระ เราคำนึงถึงกิจการของตนเองและเราไม่เข้าไปยุ่งกับผู้อื่น สำหรับมนุษยชาตินั้นค่อนข้างที่จะยากที่จะเข้าใจว่าทำไมสิ่งต่างๆจึงกลายเป็นแบบนี้ และสิ่งที่พวกเขาเป็นอยู่ตอนนี้ สำหรับในเรื่องของประเทศ ภาษา วัฒนธรรม ศาสนาและเชื้อชาติจำนวนมากนั้น ถูกสร้างขึ้นด้วยเหตุผลที่ต้องการที่จะทำให้พวกคุณนั้นแยกจากกัน และแตกแยกออกจากกัน ดังนั้น คุณมักจะมีความแตกต่างระหว่างกันและมีเหตุผลที่จะต่อสู้กันเพื่อความแตกต่างเหล่านี้ เพื่อหยุดการเติบโตทางด้านจิตวิญญาณของมนุษยชาติทั้งหมด เมื่อเรานั้นได้ออกจากโลกนี้คุณก็จะเป็นสิ่งมีชีวิตที่เหนือกว่าโดยไม่มีข้อบกพร่องใดๆ ตำแหน่งของดาวเคราะห์โลกของคุณในกาแล็กซี่ทางช้างเผือก ดึงดูดผู้คนต่างโลกหรือว่ามนุษย์ต่างดาว ให้มาสำรวจและเรียนรู้เกี่ยวกับโลกไกอาอยู่เสมอ มันเป็นเรื่องน่าสนุกสำหรับพวกเขาที่ได้อยู่บนพื้นผิวโลกของโลกแม่ธรณี โลกที่สวยงามของคุณ โลกของคุณนั้นสวยงามและเต็มไปด้วยสัตว์และพืชที่มองไม่เห็นและก็มีน้ำที่สะอาดบริสุทธิ์ อารยธรรมกาแล็กซี่ในเชิงลบหรือว่ากลุ่มมืดจำนวนมาก ไม่สนใจที่จะอนุรักษ์สิ่งใดในโลกของคุณ และพวกเขาก็ได้นำสิ่งที่น่าปรารถนาและเป็นเอกลักษณ์สำหรับพวกเขาติดตัวพวกเขาไปด้วย ในที่สุดพวกเขาก็จับคุณแล้วก็เริ่มทดลองกับร่างกายของคุณ และทำให้ ดี เอ็น เอ ของคุณนั้นยุ่งเหยิง จนส่วนสูงนั้นลดลง และอายุขัยของคุณก็สั้นมากจากที่เคยมี จากที่คุณเคยมีอายุหลายพันปี กลายเป็นแทบจะไม่ถึง แปดสิบถึงเก้าสิบ ปีด้วยซ้ำ และคุณก็มีปัญหาสุขภาพมากมาย ก่อนที่จะมีร่างกายที่สมบูรณ์จากการทำลาย เราขอแนะนำให้คุณนั้นกลับไปสู่เส้นทางของคุณ โดยตระหนักว่าคุณคือพระเจ้าและคุณไม่ใช่แค่ร่างกายของมนุษย์ โดยให้คุณนั้นได้เชื่อมต่อกับ สวนทางจิตวิญญาณของคุณอีกครั้งหนึ่ง ผ่านการทำสมาธิแบบง่ายๆ และไม่ใช่ไปยังส่วนร่างกายทางกายภาพของคุณ แต่เป็นการเชื่อมต่อทางด้านจิตวิญญาณของคุณ เหล่าปรมาจารย์ที่ขึ้นสู่สวรรค์หรือเหล่าปรมาจารย์สวรรค์ มักจะเตือนคุณว่าให้วิญญาณของคุณนั้นควบคุม ไม่ใช่ส่วนจิตใจที่เป็นตรรกะควบคุม ในเวลาว่างที่คุณมีชีวิตอยู่ คุณจะต้องอุทิศให้กับการทำสมาธิหลายๆวัน ในแต่ละวันอย่างเงียบๆ ไม่ใช่โดยการต้องนั่งทำสมาธิตลอดเวลา แต่ให้คุณทำสมาธิด้วยคำพูดหรือว่าฟังคลื่นเสียงดนตรีความถี่ต่างๆ หากว่าคุณนั้นต้องการที่จะกลับไปสู่ต้นกำเนิดของการเป็นพระเจ้าหรือเป็นผู้สร้างอีกครั้ง การทำงานทางด้านจิตวิญญาณนั้นจำเป็นต้องนำพลังของคุณนั้นกลับคืนมา และนำความแข็งแกร่งที่คุณนั้นเคยสูญเสียไปในระยะเวลาอันยาวนาน ไม่มีใครที่สามารถที่จะแก้ไขสิ่งที่คุณนั้นได้สูญเสียไปได้ ทั้งความเชื่อมโยงกับจิตวิญญาณของคุณและจิตสำนึกสากล มีเพียงคุณเท่านั้นที่สามารถที่จะทำได้ ขณะนี้โลกภายนอกอันมืดมนไม่ได้รับอนุญาตให้มีส่วนร่วมในกิจการของคุณ หรือว่าคนนอกโลกที่มืดมนหรือพวกกลุ่มมืด ไม่ได้รับอนุญาตให้เข้ามา ในการเปลี่ยนไปเป็นมิติที่ห้าหรือสู่โลกใหม่ จิตสำนึกโดยรวมนั้นจำเป็นต้องยกระดับการสั่นสะเทือนของผู้อื่นให้สูงขึ้นต่อไป ณ ขณะนี้มนุษย์ยังอยู่ในขั้นตอนต่างๆ ของการพัฒนาทางด้านจิตวิญญาณ ความกังวลหลักที่เรามีตอนนี้ก็คือไม่มีความสามัคคีระหว่างมนุษย์ คุณนั้นโจมตีกันในเรื่องเล็กๆน้อยๆและเมื่อความจริงนี้ถูกนำเสนอให้คุณแล้ว คุณก็โจมตีพระผู้สร้างหรือแหล่งที่มา ที่คุณมาจากที่นั่น และพวกคุณก็ไม่สนับสนุนแหล่งข้อมูลนั้นเลย เราเชื่อว่าหากคุณนั้นไม่สามารถที่จะยอมรับความจริงได้ แสดงว่าคุณนั้นยังไม่พร้อมสำหรับก้าวต่อไปในการวิวัฒนาการทางด้านจิตวิญญาณของคุณ ทำให้พวกเรานั้นเป็นศัตรูกัน มีเพียงความมืดเท่านั้นที่ออกความคิดเหล่านี้ ส่วนเรานั้นเป็นกลางและเราก็ไม่เข้าไปเกี่ยวข้องกับกาแล็กติก หรือว่ากิจการของมนุษย์ของคุณ เรากำลังสื่อสารกับคุณในฐานะผู้สร้างของคุณ จุดสำคัญอีกประการหนึ่งที่คุณนั้นลืมไปก็คือ คุณเป็นครอบครัวใหญ่ครอบครัวเดียวกัน การแบ่งแยกตามเชื้อชาติ ศาสนาและอื่นๆ สะท้อนให้เห็นถึงความเป็นคู่และภาพลวงตาของเมทริกซ์มิติที่สาม เมื่อคุณนั้นได้ทิ้งความเชื่อเก่าๆและความผูกพันในเชิงลบ คุณก็จะก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วในความก้าวหน้าของคุณ โดยคุณจะต้องอาศัยความทุ่มเทและความสม่ำเสมอ ในการเดินทางทางด้านจิตวิญญาณของคุณ เชื่อเราสิว่ามันคุ้มค่าที่จะเสี่ยง แล้วเราก็เคยผ่านขั้นตอนต่างๆของความมืดและแสงสว่างในประวัติศาสตร์ของเราเช่นกัน โปรดจำไว้ว่าเรากำลังกำหนดเส้นทางเพื่อที่คุณ เราทำเพื่อคุณเนื่องจากว่าคุณนั้นคือการสร้างสรรค์ของเรา หน่วยงานแห่งความมืดนั้นไม่แข็งแกร่งอีกต่อไป และพวกเขาก็กำลังตื่นตระหนกเพื่อความอยู่รอดและเริ่มต่อสู้กันเอง มันเกิดขึ้นมานานแล้ว ตอนนี้คุณต้องต่อสู้กลับกระบวนการเปลี่ยนแปลง มาพร้อมกับราคาที่ต้องจ่าย บางคนกำลังจะละทิ้งร่างกายระหว่างเส้นทางสู่อิสรภาพ คุณไม่สามารถเชื่อฟังผู้ปกครองหรือว่าผู้ควบคุมแห่งความมืดบนโลกของคุณได้อีกต่อไป จงกล้าหาญและยืนหยัดเพื่อตนเองและผู้อื่น พระเจ้ากำลังช่วยเหลือมนุษยชาติด้วยการทิ้งระเบิดโลกของคุณด้วยความถี่สูงพิเศษจากจักรวาล ทั้งความสามัคคี สันติภาพ และอิสรภาพจะมาหาคุณ เมื่อคุณนั้นพร้อมที่จะยอมรับสิ่งเหล่านั้นทั้งหมด ขอขอบคุณเอกอัครราชทูต กองกำลังแสงกาแล็กติก มอบความรักอันสูงสุดสำหรับทุกท่าน จากอันนูนากิ ผ่านเอรีนาเวลาเกรส เอกอัครราชทูตแห่งกองกำลังแสงกาแล็กติก โดย Boos Day